มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันการศึกษาชั้นนำระดับประเทศและนานาชาติ ก่อตั้งขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยแรกของภาคใต้นานกว่าครึ่งศตวรรษ ด้วยความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนองค์กรสู่การพัฒนาองค์ความรู้ บุคลากร นวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม ด้วยตระหนักและยึดมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง จากความเข้มแข็งด้านพหุวัฒนธรรม และความสามารถในการปรับเปลี่ยนตามกระแสโลกาภิวัตน์ สงขลานครินทร์ตระหนักถึงความเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งคุณค่า ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศ มีความพร้อมทั้งด้านภูมิประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติ และผู้คนที่มีความหลากหลายด้านศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีเป้าหมายหลักในการแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกิดความยั่งยืนด้วยองค์ความรู้ทางวิชาการและงานวิจัย ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสังคม แก้ปัญหา พัฒนาพื้นที่ตามจุดเน้นของแต่ละวิทยาเขต สนับสนุนการคิดค้นและพัฒนาสิ่งใหม่ ภายใต้การผสมผสานเอกลักษณ์ของวิถีชีวิตและศิลปวัฒนธรรม รักษาอัตลักษณ์ชุมชน ประวัติศาสตร์ และส่งเสริมพัฒนาสู่ระดับนานาชาติอย่างลงตัว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพให้กับประเทศ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกกลุ่มได้คุณค่าและประโยชน์ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งแบบดีกรีและนอนดีกรี เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและยกระดับคุณภาพชีวิต สงขลานครินทร์จัดการเรียนการสอนที่พร้อมสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้เพื่อรองรับอาชีพสำหรับอนาคต ด้วยรูปแบบที่หลากหลายตอบสนองตามความต้องการของผู้เรียนอย่างไร้ข้อจำกัด โดยมุ่งเน้นให้สามารถปรับตัวแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งเชื่อมโยงองค์ความรู้พร้อมกับการลงมือปฏิบัติทั้งในระดับชุมชนและนานาชาติ ด้วยความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมการเรียนการสอนทั้งบุคลากรและทรัพยากรการเรียนรู้ สงขลานครินทร์จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะและเพิ่มโอกาสสำหรับการทำงานในศตวรรษใหม่ผ่านการ Reskill Upskill ภายใต้แนวคิดเสริมทักษะสร้างคนเพิ่มโอกาสสร้างงาน นอกเหนือจากความรู้และทักษะในวิชาชีพผู้เรียนยังได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าตนเองในการอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นสะท้อนถึงคุณค่าแห่งสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทสนับสนุนการค้นคว้าวิจัยสร้างองค์ความรู้ใหม่เพื่อเป็นฐานข้อมูลทางวิชาการนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพื่อคุณประโยชน์ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์และสร้างความเชื่อมโยงสู่เครือข่ายของสังคมในระดับสากลตามการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่หยุดนิ่งโดยบูรณาการศาสตร์ทั้งสามกลุ่มสาขาได้แก่ วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาศัยฐานทรัพยากรของภาคใต้คือความหลากหลายทางชีวภาพความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญที่สามารถสร้างนวัตกรรมได้หลากหลายเพื่อตอบโจทย์การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยระดับแนวหน้าของโลกเน้นการวิจัยและค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ความก้าวหน้าทางวิชาการและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในระดับนานาชาติ รวมถึงบูรณาการองค์ความรู้จากการวิจัยและพัฒนาร่วมกับเครือข่ายวิจัยผ่านบริการวิชาการที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน หนุนเสริมเศรษฐกิจสังคมและเพิ่มศักยภาพของประเทศให้อยู่ในระดับแนวหน้าของโลก ทุกก้าวต่อจากนี้ไป ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด สงขลานครินทร์ยังคงยืนหยัดเพื่อพัฒนาองค์ความรู้งานวิจัยนวัตกรรมและสังคมที่มีคุณภาพ เสริมสร้างความสุขที่ยั่งยืน ตามปณิธานอันแน่วแน่ที่ยึดถือมาแต่แรกเริ่ม ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความทุ่มเท ด้วยความเป็นหนึ่งเดียว หลอมรวมเป็นพลังเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ สมคุณค่านามพระราชทาน สงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์